อะไรทำให้คัลแลนพี่จองสร้างปรากฏการณ์ด้อมใจฟูได้ทั่วฟ้าเมืองไทย สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปในช่อง Cullen HateBerry เราขอแนะนำสั้นๆว่าเป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวที่เน้นเที่ยวในจังหวัดต่างๆของประเทศไทย โดยมี host หลัก 2 คนค่ะ คือคัลแลนและพี่จอง คัลแลนมักไปเที่ยวตามลำพังเช่ารถมอเตอร์ไซค์เน้นเที่ยวเมืองรอง ไม่ค่อยมีการวางแผนและมักจองโรงแรมหน้างานทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยสัมผัสถึงประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ไม่เคยทำมาก่อน ตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วภาคการท่องเที่ยวในไทยยังไม่ฟื้นตัวขนาดนั้นค่ะ ปรากฏการณ์คัลแลนและพี่จองเนี่ยเลยสำคัญกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวในไทยอย่างมาก เพราะยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีเนี่ยก็ยังมาเที่ยวภูกระดึงตามรอย แถมพาสปอร์ตท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติก็ยังขายหมด 90,000 เล่ม คัลแลนพี่จองยังทำให้เห็นว่าเวลานี้การเสพคอนเทนต์ท่องเที่ยวของไทย ไม่ได้มองว่าข้อมูลต้องครบแค่ไหนหรือต้องรอบรู้ประวัติศาสตร์ เน้นความ real ความธรรมชาติที่ดูแล้วใจฟู